สกพอ.ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยกระดับการผลิตบุคลากรใน อี อี ซี มาดูการที่สกพอ.ได้จับมือกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อยกระดับการศึกษาและผลิตบุคลากรในพื้นที่ อี อี ซี สามารถนำร่องพัฒนาครูรุ่นใหม่ด้านภาษาต่างประเทศ สนับสนุนบุคลากรรองรับการลงทุนจากต่างประเทศที่คาดว่าจะมีความต้องการมากกว่า สี่จุดเจ็ด แสนล้านคนเลยทีเดียว โดยงานนี้ ดร.คณิตแสงสุพรรณ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือที่เรียกว่า สกพอ.ได้เปิดเผยภายหลังพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในมิติด้านการศึกษาระหว่าง สกพอ.และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง บอกว่าโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นั้นก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลที่จะยกระดับเศรษฐกิจไทยให้ผ่านกับดักรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงโดยมี สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายหรือว่าที่เรียกกัน S-Curve ที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนประเทศไทย การที่จะไปถึงเป้าหมายดังกล่าวจำเป็นที่ต้องมีบุคลากรเชี่ยวชาญมีทักษะสูงเข้ามารองรับอุตสาหกรรมเหล่านั้น เพราะว่าถ้าหากขาดคนที่มีความสามารถเข้ามาขับเคลื่อน ก็เป็นเรื่องยากที่จะดึงดูดอุตสาหกรรมเหล่านี้เข้ามาตั้งเป็นฐานการผลิตในประเทศดังนั้น สกพอ.จึงได้ศึกษาและวิจัยความต้องการของอุตสาหกรรมทั้ง สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ อี อี ซี โดยพบว่าประมาณการความต้องการบุคลากรในพื้นที่ อี อี ซี ระยะเวลา ห้า ปีตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกหก จะมีความต้องการบุคลากรที่มีทักษะจำนวนถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบแปด อัตราเลยทีเดียว ซึ่งเป็นความต้องการในสายอาชีพถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และสายสามัญอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสกพอ.ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรและดำเนินการควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นอกจากนั้นเพื่อการผลิตบุคลากรมีปริมาณและคุณภาพความต้องการของภาคธุรกิจในพื้นที่ อี อี ซี สกพอ.จึงได้นำแนวคิด อี อี ซี โมเดล มาเป็นแกนหลักในการผลิตบุคลากรโดยได้ประสานและดำเนินการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศเพื่อเป้าหมายในการผลิตและพัฒนาทักษะบุคลากรให้ตรงตามความต้องการซึ่งการพัฒนาบุคลากรตามแนวทาง อี อี ซี โมเดล นี้นอกจากจะทำให้ธุรกิจก้าวกระโดดจากอุตสาหกรรม สองจุดห้า เป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วก็ยังมีส่วนสนับสนุนให้ภาคเอกชนลดค่าใช้จ่ายในการฝึกทักษะบุคลากรลงเฉลี่ยได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากแรงงานที่จบการศึกษาออกมาแล้วสามารถทำงานได้จริงทันที การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สกพอ.และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนา อี อี ซี เสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาทักษะบุคลากรในเขตพื้นที่ โดยร่วมกันพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในมิติด้านการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาเทคนิคการเรียนการสอน และการเพิ่มเติมองค์ความรู้รายวิชาภาษาต่างประเทศให้แก่ครู อีกทั้งยังมุ่งส่งต่อความร่วมมือพัฒนาครูให้เป็นครูต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้ และขยายผลไปในวงกว้างภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายครูในพื้นที่ เสริมสร้างประสบการณ์วิชาชีพแก่ครูทุกท่าน สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาการศึกษา และพัฒนากำลังคนให้ตรงกับความต้องการ และได้มาตรฐานด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยาพร วัฒนศิริ อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบอกว่าการ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้มหาวิทยาลัยจะนำองค์ความรู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนมาพัฒนาเปลี่ยนแปลง และพัฒนาให้ครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติใน อี อี ซี พร้อมแนะนำเทคนิควิธีการรวมถึงเครื่องมือทั้งหมดที่มีอยู่ สู่การพัฒนาพื้นที่ จะเป็นกลไกหนึ่งทำให้ อี อี ซี นั้นขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจไทยได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น ระยะแรกของการพัฒนากระบวนการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษให้แก่ครู โดยใช้หลักการฝึกสอน ผู้สอน เพื่อขยายผลไปสู่นักเรียน ซึ่งก็เป็นไปตามหลักสมรรถนะของครูผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อเป็นเครื่องมือเปิดประตูของประเทศ สู่โลกแห่งการสื่อสารและการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ ให้มีความสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้ ปัจจุบัน สกพอ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงดำเนินโครงการพัฒนาสมรรถนะ การจัดการโรงเรียนต้นแบบการใช้ภาษาต่างประเทศทั้งครูผู้สอนและนักเรียนในพื้นที่ อี อี ซี ในระดับมัธยมศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายในพื้นที่ เป็นการยกระดับจัดการการศึกษาสู่ระดับสากลในการใช้ทักษะภาษาต่างประเทศ โดยมีความก้าวหน้าสำคัญคือความร่วมมือจัดการศึกษาทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้แก่ครูด้วยโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระนองรวมทั้งหมดตอนนี้ แปด โรงเรียน ได้มีครูภาษาอังกฤษภาษาจีนเข้ามาร่วมโครงการ สามสิบห้า คน และนักเรียนเข้าสู่โครงการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เขาตั้งเป้าหมายว่าจะมีนักเรียนชั้นมัธยมต้นที่ได้รับการขยายผลจากการดำเนินโครงการในครั้งนี้อีกกว่า แปดพัน คน นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่องทั้งในปี หกห้า ปี หกหก นี้จะขยายการดำเนินการในโครงการไปยังโรงเรียนในพื้นที่ อี อี ซี จำนวน สามสิบ และ เก้าสิบ โรงเรียนตามลำดับ